สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้มาดูเป็นรถรุ่นไหนครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นพนักงานออฟฟิศเงินเดือน30,000ผมไม่มีงานเสริมเลยพี่เป็นรุ่นไหนแนะนำไหมครับพี่ขับรถ50-70 โลอะต่อวันนะพี่
จริงๆเงินเดือน30,000ก็สามารถผ่อนซิลได้นะพี่เดี๋ยวลองไปดูกันครับ
อือฮึ โอเคครับผม
นี่เลยครับพี่ BYD Seal ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ12,000เท่านั้นเอง ขับไปในเมืองหล่อแน่นอนพี่
โอ้โห มันสวยมากนะครับผมสปอร์ตมากเลยครับเนี่ย เฮ้ยพี่ครับผมเงินเดือน30,000ก็จริงอ่ะแต่ผมมีภาระเยอะว่ะค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าอาหารหมาค่าอาหารแมวอีกผมไม่อยากอดอะพี่ผมอยากกินมาม่ามีพอถูกกว่านี้ไหมพี่
งั้นเปลี่ยนเป็น BYD Dolphin ลองโลมาไหมครับพี่ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถกัน คันนี้เลยพี่ BYD Dolphin พนักงานออฟฟิศใช้กันเพียบ
อ่า เออ
ใช้งานในเมืองเดินทางไปกลับบ้านออฟฟิศเนี่ยตอบโจทย์พี่สุดๆแน่นอน
อือฮึ
ถ้าพี่ขับคนเดียวอ่ะสบายห้องโดยสารกว้าง
อืม
ฟังก์ชันการใช้งานก็ครบ
อืม
ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทอะพี่ไม่ได้กินมาม่าแน่นอน พี่มีน้องหมาน้องแมวใช่ไหมครับไม่ต้องกังวลเลยเวลาพี่ไปต่างจังหวัดอ่ะพี่สามารถเก็บของได้เยอะเพียงพอแน่นอน เบาะยังสามารถพับได้อีก เก็บได้เยอะขึ้นอีก
พี่ผมสนใจ BYD รุ่นนี้เลยชอบเลยผมจะไปจองที่ไหนครับพี่
ถ้าลูกค้าสนใจจะเข้ามาจอง BYD Dolphin สามารถเข้ามาจองได้ที่ BYD Jinlong ทั้ง 4 สาขาเลยครับ